สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องแม่มอญชาแนลแนวทางเลขเด็ดนะคะ วันนี้ก็ตามภาพเลยนะคะท่านผู้ชม หลังหวยออกก็ เจ้าของช่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เจ็บคิงเนาะพี่น้อง โควิดสิบเก้าระบาดบางแคจากโควิดกระยานไปเซก็บ่ได้ หวยมาออกสิบเก้าเซยเนาะจ้ะ ก็เลยเจ็บคิง ก็เลยต้อง นิดนึงเนาะ ทำใจ เพื่อนๆท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างคะ ยินดีกับคนที่โชคดีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ อืม ไม่ถูกหรือว่า หัวอกเดียวกันกับแม่มอนนะจ๊ะ ก็สู้กันต่อไปนะจ๊ะงวดงวดหน้ายังมีจ้ะ คลิปนี้แม่มอนก็จะมาอัปเดตตัวเลขที่ได้นำเสนอไปนะคะว่ามี เจ้าไหนที่เข้าบ้าง งวดนี้ก็จะมีน้อยค่ะ เพราะว่าเลขออกมาแบบนี้ หนึ่งเก้าก็เพิ่งจะออกไปตอนที่สมุทรสาครระบาดใช่ไหมคะ ใครจะไปคิดว่าพอมาที่บางแคจะออกมาเฉยเลย แม่มอนก็อยู่บางแคก็ไม่ได้ เลือก ซื้อหนึ่งแปดเนาะพี่น้อง ไปออกหนึ่งเก้าซื้อหนึ่งแปดกับสองศูนย์ข้ามหนึ่งเก้าไป ออกปองคาด ไปพบกับแนวทางที่เข้าวินกันเลยนะคะ มาที่ชุดของยายแลค่ะ แอดยายแลแม่มอนลงให้เป็นวิดีโอสั้นนะคะ ตัวกันของยายแล แล้วก็มีความงามแห่งตัวเลขเลขมงคลหนึ่งเก้าตรงๆเหมือนกันค่ะ มาที่ของคนผู้หายนอกจากคนผู้หายนี่ก็เข้ามาห้างวดหกงวดติดแล้วจ้ะ เข้าเก้าหนึ่งเป็นตัวกลับเนาะจ้ะ แล้วก็มาที่ชุดเต็มล่างขวัญใจมหาชนของแอดกิจธนกิจนะคะ เก้าหนึ่งค่ะ เป็นตัวกลับเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นชุดสรุป วี ไอ พี ของพญามังกรค่ะ หนึ่งเก้าตรงๆเลยนะคะ ชุดนี้สวยงามมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ของอาจารย์ธนากรนะคะ อาจารย์ธนากรก็ให้ ชุดเด่นล่างที่หนึ่งเก้าตรงๆเหมือนกันค่ะ ตามกันต่อไปนะคะของอาจารย์ธนากร เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ มาที่สูตรของปากกาสองสีนะคะ สูตรปากกาสองสีก็ผลงานดีต่อเนื่องนะคะ หนึ่งเก้าค่ะ หนึ่งเก้าตรงๆนะคะ มาที่ของอาจารย์คมค่ะ อาจารย์คมก็เข้า ชนสามสูตรที่เก้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับค่ะ เขาก็แนะนำมาให้กลับตัวด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เข้าที่ เก้าหนึ่ง ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีของลุงแป้นค่ะ ลุงแป้นก็ให้มาที่ เก้าหนึ่ง เหมือนกันค่ะ ส่วนมากจะเข้าเข้าที่ตัวกลับกันนะคะ เป็นข้างล่างซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเลขบนก็นานๆมาทีนะคะ มาต่อกันที่ชุดนี้น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะคะ หวยยโสธรเนี่ย เก้าหนึ่ง เหมือนกันกับที่ใบนู้นนะคะ แต่อันนี้จะลงชื่อเป็นของหวยยโสธร แล้วก็มีนางฟ้าพารวยเก้านะคะ แต่ตัวเลขจะเยอะมาก นี่ก็เข้าหนึ่งเก้าตรงๆเลยนะคะ เพื่อนๆ สองสองก็มีนะคะ แต่ตัวเลขจะลายตาสักนิดหนึ่งค่ะ มาต่อกันที่ของแอดสุยเลยนะคะ แอดสุยนี่ก็ให้ให้เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็มาที่ตัวกลับค่ะ เก้าหนึ่ง ค่ะ ของแม่น้ำหนึ่งนี่ตรงๆเลยนะคะ หนึ่งเก้า แล้วก็ให้มาตั้งแต่ต้นต้นงวดแล้วอะค่ะ หนึ่งเก้า ตรงๆเลยค่ะ ของแม่น้ำหนึ่งแม่มอนจะลงให้เป็นวิดีโอสั้นนะคะ วันเมื่อวานนี้เองค่ะ แล้วก็ลง ติ๊กต็อก ไป ส่วนตัวพิมพ์จะอ่านไปแล้วตั้งแต่คลิปต้นๆเลยนะคะ ใครใครได้กันบ้างคะ แล้วก็มีอีกหลายเจ้านะคะที่หาไม่เจอที่อ่านไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าตัวเลขแนวทางจะเยอะมาก ไม่รู้เอาไปเซฟไว้ตรงไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่มอนจะมาอัปเดตให้ฟังกันงวดใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ เราจะสู้กันต่อไปนะคะ งวดใหม่ก็มาแล้ว เราต้องมีกำลังใจกันต่อไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ